สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ให้เผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับท่านที่สนใจทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ในการวิเคราะห์แปลนบ้านนะครับ ซึ่งเป็น case study ต่างๆนะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับ ช่อง channel ของอาจารย์นะครับฮวงจุ้ยชนะจน ก็กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อาจารย์นั้นเป็นที่ปรึกษานะครับ ทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยให้กับ บริษัทกิจการร้านค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบบ้านดูฮวงจุ้ย ออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่ออาจารย์มาได้นะครับ เคล็ดวิชาในการดูฮวงจุ้ยของอาจารย์นะครับ แบ่งเป็นสามภาคหลักๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคนนะครับ เมื่อจังหวะหรือดวงชะตาของเราดีนะครับ ก็เหมือนเสือติดปีกนะครับ ก็คือชะตาฟ้า ชัยภูมิที่ตั้งหรือฮวงจุ้ยที่ดีจะช่วยส่งเสริมให้หนุนดวงเรานั้น เจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือชะตาดิน ส่วนที่ขาดไม่ได้คือชะตาคนนะครับ ต้องรู้จักอดทนนะครับ ขยันหมั่นเพียร และจะนำพาความสำเร็จมาได้นะครับ อันนี้ก็คือ เคล็ดวิชา ของอาจารย์นะครับ ในการที่จะแนะนำลูกศิษย์ต่างๆนะครับ ในการจัดฮวงจุ้ยนะครับ หรือท่านใดสนใจบริการรับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลกนะครับ ก็ ทักไลน์อาจารย์มาได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ พิมพ์ S I L O G O แปดแปดแปด นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าท่านสนใจที่อยากจะให้อาจารย์ดูฮวงจุ้ย ออนไลน์นะครับ ผ่าน Google Map นะครับ หรือวิดีโอคอลนะครับ ก็สามารถ ดูให้ได้นะครับ ในการที่กระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพต่างๆนะครับใน เพื่อส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ ตรวจทิศอสูรประจำปีว่าการสร้างบ้านปีนี้สามารถทำได้หรือไม่นะครับ จะโดนทิศอสูรหรือเปล่านะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็แอสไซน์ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ อ่ามาวันนี้นะครับ เราจะมา ตรวจแปลนบ้านกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ได้ผูกกับดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ หลักๆที่อาจารย์ดูก็คือชัยภูมิตีลี่ภายในนะครับ ประตู ได้โชคลาภไหม เตาไฟส่งเสริม บริวารคนในบ้านไหมนะครับ เตียงส่งเสริมคนที่นอนหรือเปล่านะครับ เจ้าที่ปกปักรักษาคนที่อยู่ในบ้านเป็นอย่างดีหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ส่งแปลนบ้านตัวอย่างมานะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ อันนี้คือทิศเหนือนะครับ ทิศใต้ที่ทาง ลูกศิษย์ได้ส่งมานะครับ อันนี้ก็เป็นตะวันตกนะครับ อาจารย์เห็นเป็นรูปพระจันทร์ อันนี้ด้านหน้าบ้านเป็นตะวันออกนะครับ เป็นพระอาทิตย์ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาตรงระเบียงบ้านนะครับ เป็นลานโล่งกว้างครับ เป็นลานหนึ่งตึง ตรงบริเวณหน้าประตูนะครับ ซึ่งถือว่าดีนะครับ บริเวณนี้ควรที่จะโปร่งโล่งนะครับ ไม่มีอะไรขวางกั้นโชคลาภที่จะไหลเข้าไปไปสู่ภายในตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ พอเข้าไปนะครับ ประตูเปิดเข้าไปนะครับ เราจะเจอ ห้องรับแขกนะครับ ซึ่งเป็นโถง ประมาณสามเมตรห้าสิบถึงสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบหรือคูณสี่เมตรนะครับ ที่สำคัญคือ พอเปิดประตูเข้าแล้วเราเจอผนังทึบนะครับ ตรงนี้ต้องดูระยะความห่างครับว่าไกลไปหรือเปล่านะครับ หรือ เราควรที่จะกั้นบริเวณนี้นะครับ ก็ดูความเหมาะสมนะครับของสเปซ ว่าควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตำแหน่งประธานนะครับ ติดรูปรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่เก้า หรือรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ เพื่อเป็นตัวรับกระแสพลังงานที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ พอเปิดเข้ามาแล้ว เจอห้องนอนนะครับ คือจริงๆห้องนอนประตูห้องนอนนี้ควรที่จะ ออกแบบให้ไปอยู่ ไม่ควรที่อยู่ใกล้ประตูทางเข้านะครับ จะทำให้คนที่อยู่ในห้องนี้ เกิดความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะอยู่บ้านนะครับ หรืออยู่ไม่ติดบ้านนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ หัวเตียงตรงนี้คือผนังทึบถือว่าดีนะครับ ต่อไปนะครับ ห้องโถงแล้ว ห้องรับแขกแล้ว เรามาดูห้องนอนที่ ที่สองนะครับ หัวเตียงทึบถือว่าดีนะครับ ต่อไป ห้องนอนที่สามหัวเตียงทึบนะครับถือว่าดีนะครับ จะมีตรงมุมนี้นะครับควรที่จะทำให้สเปซตรงนี้กว้างนะครับเวลาเปิดประตูเข้ามาให้ดูเด่นสง่านะครับก็ระมัดระวังหน่อยนะครับตรงบริเวณนี้ พอเปิดเข้าไปนะครับเราไปดูห้องน้ำหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้ อ๋อ ห้องน้ำหนึ่งปะทะกับประตู ห้องน้ำกับทางเข้าครัวปะทะกันนะครับถือว่าไม่ดีนะครับเงินทองรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่นะครับ แล้วก็เวลามองอาจจะเห็นตำแหน่งเตาไฟก็ได้นะครับเตาแก๊สตัวนี้ถือว่า ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ห้องน้ำที่สองถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ปะทะกับใครนะครับ พอเข้ามาในห้องครัว กับซักผ้านะครับ คือถ้าบ้านมีพื้นที่จริงควรที่จะแยกโซนมากกว่านะครับ กับตรงห้องครัวนะครับ หรือทำซักล้างออกไปบริเวณนอกบ้านนะครับก็สามารถทำได้ ส่วนที่เน้นย้ำนะครับคือบริเวณนี้นะครับจุดประธานบ้านนะครับ ควรที่จะเป็นผนังทึบนะครับถึงจะดีนะครับต่อคนในครอบครัวนะครับไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ ที่อาจารย์จะเน้นย้ำ ตัวนี้บ่อยๆนะครับควรที่จะเป็นผนังทึบนะครับ ก็จะมีแก้หลายจุดนะครับกับบ้านหลังนี้นะครับหนึ่งคือฉากกั้นนะครับ เดี๋ยวนะครับเปลี่ยนสีอาจารย์เปลี่ยนสี อ่า หนึ่งนะครับคือฉากกั้นนะครับดูระยะนะครับว่าลึกเกินไปหรือเปล่านะครับ เปิดประตูเข้ามาคนที่เจอตัวประธานนะครับที่มีความเด่นสง่านะครับต้อนรับแขกเป็นอย่างดีนะครับ อันดับที่สองนะครับ ประตู ประตูนะครับอยู่ใกล้ประตูทางเข้ามากเกินไปครับประตูห้องนอนที่หนึ่งนะครับถือว่าไม่ดีนะครับควรที่จะจัดวางเลเยอท์ใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ บริเวณนี้นะครับที่เป็นจุดสุ่มเสี่ยงนะครับ คนที่จะออกแบบไม่ให้รู้สึกว่าบ้านอึดอัด หรือเป็น รอยเขาเรียกอะไรเป็นทางเดินซิกแซกมากจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็สามนะครับ ส่วนสี่นะครับ ประตูห้องน้ำกับทางเข้าครัวปะทะกันนะครับ ถือว่าไม่ดีนะครับ และอาจจะไปปะทะกับตัวเตาไฟด้วยนะครับ ส่วนประตูหลังบ้านไม่ได้มีปัญหานะครับ ตำแหน่งประธานถือว่าดีนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ ในการตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ผูกกับดวงชะตา องศาทิศทางนะครับ แต่ลูกศิษย์ให้มาว่าเป็นหน้าบ้านทิศตะวันออกก็ถือว่าดีนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วแดดจะอ้อมใต้นะครับ ตะวันออกก็จะไปทางตะวันตกคือจะอ้อมใต้อ้อมข้างบ้านนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็สุดท้ายนี้ ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะให้อาจารย์วิเคราะห์แปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เข้ามาปรึกษาได้นะครับ อาจารย์เปลี่ยนสีก่อน เข้ามาปรึกษาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ พิมพ์ S I L O G O แปดสามตัวนะครับ เข้ามาปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีนะครับ และแต่ว่าอาจารย์จะขออนุญาต นำแปลนบ้านของลูกศิษย์ต่างๆนะครับ มา เผยแพร่ทางช่อง Channel YouTube นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านที่สนใจนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ทั้งหลายนะครับ ที่ติดตาม ช่อง Channel ของอาจารย์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใด ชอบช่อง Channel นี้ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับตัวอาจารย์ด้วยนะครับ ก็สรุปง่ายๆคือบ้านหลังนี้ จะเก็บเงินไม่อยู่นะครับ เพราะว่าห้องน้ำกับห้องครัวปะทะกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ